สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้จะเจอกัน อีกเช่นเคยเนาะทางช่องรวยทางเดียวชาแนลนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปที่ลงให้ นะก็ มีเป็นประโยชน์เนาะสำหรับงวดที่แล้วนะครับบางคนก็ถูกรางวัลบางคนก็ ไม่ถูกรางวัล วันนี้ก็ มา ลงคลิปให้นะครับ สิบหน่วยบนเนาะเทียบชนสูตรสิบหน่วยบน จับคู่ให้นะครับก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ในการ เสี่ยงโชคเนาะ ก่อนนำข้อมูลไปใช้เป็นเพียงการแนะนำสถิติ ย้อนหลังเท่านั้นไม่มีผลต่อการออกรางวัล นะครับขอให้โชคดีร่ำรวยรวยทุกคนนะ อ่า วันนี้จับตัวเลขให้เลยนะครับจับตัวเลขให้เลย อ่ามาดูสูตร คร่าวๆนะครับ สูตรคร่าวๆสูตร หลักสิบหน่วยบนนะครับมาสิบหน่วยบนเนาะ สองสูตร สองสูตรอ่า จะเปิดเผยให้สองสูตรนะแต่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสูตรนี้ก็ ไปดูใน ช่อง นะครับ หนึ่งหกแปดเก้าห้าตัวเลขพารวยแล้วกันเนาะ อ่า วันนี้ แนะนำสูตรสูตรนี้เดินห้าสิบสามงวดสูตรนี้ยี่สิบเจ็ดงวด นะครับวิธีการคำนวณตามขีดนี้เลยนี่ บวกสามคงที่ได้สาม สี่ ห้า แปด เก้านะสูตรนี้สูตรนี้ได้สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สังเกตได้ว่าสองสูตรที่เขาชนที่สี่กับห้านะครับ อ่าแต่ว่า ถ้าสูตรตัวชนไม่มาก็ ก็มาดูนะครับเพราะว่าใช้หลายสูตรมาเทียบนะครับสูตรสิบหน่วยบน ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสูตรถ้าเจ็ดสูตรไม่พลาดจับคู่ได้แค่ หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด หก เก้า ห้าคู่ไปกลับนะครับหนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สอง แปด แปด สอง ห้า แปด แปด ห้า หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หกนะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนะ รู้สึกว่าหวยงวดนี้จะเป็นหวยสัญจรด้วยเนาะตัวเลข สัญจร ตัวเลขจังหวัดชุมพรก็ จะมีมีแปดมีหกนะน่าสนใจนะ อ่า ถ้าใคร ไม่เข้าใจก็ไปดูในคลิป หนึ่งหกแปดเก้าห้าแล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้แวะ มาทางช่องรวยทางเดียวชาแนลนะครับอ่า สั้นๆได้ใจความได้ตัวเลขที่นำไปใช้งาน นะครับขอให้ปังๆรวยๆทุกคนส่วนสามตัวบน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะอ่า ก็ใช้แต้มสามตัวบนมา ใส่เลยนะครับแต้ม สามหกศูนย์นะ แต้มสามตัวบนนะ สาม หก ศูนย์อันนี้คือแต้ม แต้มสามตัว ใครจะนำไปจับหนึ่งแปด อะไรได้สามอย่างนี้นะ หนึ่งแปดอะไรได้สามอันนี้แอดจับให้คร่าวๆก็ได้ แปดบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามเท่ากับสี่หนึ่งแปดนะ นี่ ถ้าแต้มหกอ่ะ เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หกเท่ากับเจ็ดเนาะ ใช่ไหม ในแต้มหก เจ็ด หนึ่งแปดแต้มหก อืม แล้วก็ หนึ่งหนึ่งแปดนะแต้มศูนย์อ่าหนึ่งหนึ่งแปด ประมาณนี้เห็นไหม ก็จับประมาณนี้นะ แต้มสาม แต้มหกแต้มศูนย์ประมาณนี้ อันนี้จับให้ดูคร่าวๆนะใครจะจับก็ลองไปจับดู แล้วจะจับอีกตัวหนึ่งก็จับหกแปดดูนะหกแปดจับหกแปดให้ดูนะตัวที่ชอบ แปดบวกหกเป็นสี่อยู่แล้วเนาะ แปดบวกหกเป็นสี่ สี่เท่าไหร่ ได้สิบสาม สี่ สี่ บวกเก้า เก้าหกแปด นี่เก้าหกแปดเนี่ย เก้าหกแปด เท่ากับสิบสามแต้มสามเห็นไหม เก้า เท่ากับ สองหกแปดเท่ากับแต้มหก สองหกแปดแต้มหกอ่ะ อีกชุดหนึ่ง สี่ สี่ หกหกแปดน่าจะเป็น หกหกแปดเนี่ยอ่ะ นี่จะเป็นแต้มศูนย์นะ แต้มนี้อาจจับให้แค่ หนึ่งแปดกับหกแปดเนาะ ส่วนสองแปด ห้าแปด หกเก้าแล้วก็ ไปจับกันดูนะครับจับเฉพาะตัวที่ชอบนะครับจะมาไหมติดตามกันประมาณนี้สำหรับ สองตัวบนสามตัวบนเนาะ ของท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ